สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปิ่นปันเกษตรครับ มื้อนี้มีสาระดีๆคือเก่าครับ เนี่ยครับ เห็นบ่ใบเหลืองๆ ใส่ปุ๋ยหยังไปก็บ่งาม เนี่ยครับ ใบเหลืองไม่สวย มีเคล็ดลับดีๆครับ ใส่เพียงสิ่งนี้สามารถช่วยให้ผักเฮาเนี่ยครับ เขียวงามได้ครับ ใส่แล้วผักเขียวงาม เนี่ยครับ สังเกตใบเขียวเข้มครับ ต้นสมบูรณ์ เนี่ยครับ แม้แต่ปลูกในกระถางก็ยังงามครับ ต้นบ่ใหญ่ก็ออกดอกแล้วเนี่ย ให้เบิ่งใกล้ๆครับเนี่ย กับสูตรบำรุงพืชผักที่เหลืองเนาะครับเนาะ บำรุงจั่งใดก็บ่งาม สูตรง่ายๆครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ กับวิธีการเฮ็ด อันนี้ใช้ได้ทั้งผักกระถางแล้วก็ผักที่ปลูกลงแปลงนะครับเนาะ ไปรับชมกันเลยครับผม ครับ มาชมวิธีและขั้นตอนการเฮ็ดได้เลยครับ นี่ครับ กาแฟครับ จะเป็นกาแฟสำเร็จรูป หรือจะเป็นกาแฟดำก็ได้นะครับเนาะ ในปริมาณที่ผมใช้ก็คือ ถ้าเป็นแบบ 3 in 1 เนาะ ให้ใส่หนึ่งซองครับผม แต่คันเป็นกาแฟดำนี่ให้ใส่อยู่ที่ 1 ช้อนโต๊ะนะครับเนาะ เพราะความเข้มข้นสิต่างกัน ขั้นตอนต่อมาก็คือทำการเนี่ยครับ เทใส่ขวดเลยครับ เทใส่ขวดนะครับ เพื่อทำการละลายก่อนนะครับ หนึ่งซองใช้ต่อน้ำ 1 ลิตรในการฉีดพ่นนะครับ ผมจะมีขวดฟ็อกซี่ตัวนี้ เนี่ยครับ จะเป็นการฉีดแบบนี้เนาะ แล้วก็ปิดฝาครับผม แล้วก็เขย่าเลยบัดนี้ เขย่า โอ้ ปิดฝาแล้วเขย่า เขย่า เขย่า เขย่าครับ ให้เขาละลายเนาะครับเนาะ นี่ โอเค หลังจากที่เราเขย่าแล้วละลายได้แล้วครับเนาะ เราก็จะมาเทลงขวดฟ็อกซี่ครับ ประโยชน์ของเขานี่ ของกาแฟนะครับเนาะ ผมได้ไปเสิร์ชเบิ่งก็คือจะมีประโยชน์ในเรื่องของธาตุไนโตรเจนว่าติ ไนโตรเจนก็คือบำรุงให้ต้นผักนี่ กระตุ้นราก ให้หาอาหารเก่ง แล้วก็ไปบำรุงใบบำรุงหยังให้เขียวนะครับเนาะ เขียวงามเนาะ นี่เลยครับ เทลงใส่ขวดฟ็อกซี่เลย เนี่ยครับ ในปริมาณน้ำ 1 ลิตรนะครับเนาะ ข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือสิซ่อยกลิ่นของกาแฟเนี่ย จะช่วยขับไล่แมลงด้วยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่ผมเสริมมาก็คือเนี่ยครับ สีแดงๆ นี่ก็คือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ อันนี้ก็สิใส่เพิ่มไปเนาะ เพื่อกระตุ้นบำรุงแล้วก็ให้เขาปรับสภาพดินนะครับเนาะ นี่เราจะใช้อยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะเนาะ ผมเลยเคยลองตวงเบิ่งแล้วครับเนี่ย 2 ช้อนโต๊ะ โอเคครับ ซอยในการย่อยสลายครับ จุลินทรีย์ในดิน ทำให้พืชสามารถรับและก็ดูดเข้าไปเสริมและบำรุงส่วนใบส่วนผลได้นะครับเนาะ ไม่ส่วนใบส่วนดอกส่วนพืชผักเนาะที่เราปลูกเนี่ยครับ ในตะกร้า โอเคครับผม แล้วก็ปิดฝานำไปฉีดได้เลย วิธีการใช้เราก็จะฉีดซ้ำกันอยู่ที่ประมาณ 2-3 วันนะครับเนาะ ฉีดเทื่อนึงเนาะ ควรฉีดในช่วงเย็นเนาะครับเนาะ จั่งสิดี อ่ะ โอเคครับผม ไปทำการฉีดเลยครับกับสูตรกาแฟครับ บำรุงต้นพืชผักที่โทรมให้กลับมาเขียวสวยงาม บ่ว่าสิเป็นไม้กระถาง หรือสิไม้ที่ว่าลงดิน หรือปลูกลงดินครับ สามารถใช้ได้นำกันครับผม เอา โอเคครับ ไปทดลองใช้กันเลยครับ ครับ มาฉีดกันเลยครับ นี่ก็คือต้นโหระพานะครับเนาะ ที่ผมปลูกในสวนในแปลงของผมเองนะครับ อายุของเขาอยู่ที่ 11 เดือนครับ ใกล้สิครบปีแล้ว เนี่ยครับ มันก็จะมีแบบเหลืองๆ โทรมๆ อยู่บ้างนะครับเนาะ เราก็ต้องบำรุงโดยวิธีนี้ครับ เป็นการกระตุ้นเพื่อช่วยดึงธาตุไนโตรเจนครับ นี่เนี่ยครับ และอีกต้นหนึ่งที่ผมใส่เนี่ยครับ นี่คือต้นบักเขือยาวเด้อครับ ปลูกในกระถาง ผมฉีดซ้ำกันอยู่เข้าอาทิตย์ที่ 2 แล้วครับ เดี๋ยวจะสังเกตให้เพื่อนๆ พี่ๆ FC ได้เบิ่งกันครับเนี่ย เบิ่งสีใบของเขาครับ แต่ก่อนหน้านี้นี่ โอ้ เหลืองครับ แต่พอถือเข้าไปนี่ โอ้ย ใบเขียวครับ เขียวเข้มเลยเนี่ย ดอกก็ออกครับเนี่ย ออกดอกเต็มเลย นี่ครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งตัวอย่างอีกต้นหนึ่งครับ เนี่ย เห็นได้ชัดเลย ติดดอกติดลูกดีครับ เนี่ย ออกดอกใบเขียว ต้นสมบูรณ์ครับ ต้นสูงครับ สูงจนสิท่วมหัวแล้วต้นนี้ โอเคครับ จั่งใดก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ FC ครับ ช่องปิ่นปันเกษตรครับ ไปทดลองเฮ็ดใช้กันเบิ่งครับ กับสูตรกาแฟนะครับเนาะ สำหรับบำรุงต้นพืชที่เขียว เอ้ย โทรม บ่สมบูรณ์ เหลืองนะครับ ดูแลจั่งใดก็บ่งามครับ ทดลองไปใช้กันเบิ่งนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ พบกันคลิปหน้าครับ กับสาระดีในช่องปิ่นปันเกษตรครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ